แค่เปิดบัญชีจะทำให้คุณได้เงินง่ายๆ จริงหรอ ระวังนะ นี่เป็นสาเหตุที่อาจทำให้คุณติดคุกก็ได้ บัญชีม้าคือบัญชีธนาคารที่มิจฉาชีพใช้โอนเงินผิดกฎหมาย เช่น แชร์ลูกโซ่ หรือการหลอกขายออนไลน์ ลงทุนเพียงแค่1,000 เดียวแต่ได้กำไรกลับมา 10,000 ภายใน 1 เดือน นี่แหละคือกลไกของแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่คือการชวนคนมาลงทุน โดยการที่เอาเงินคนใหม่มาจ่ายให้กับคนเก่า ไม่ได้มีธุรกิจจริง เมื่อไม่มีคนใหม่เข้ามาใช้ ระบบก็จะล้ม ก่อนลงทุนต้องตรวจสอบเสมอว่าเป็นธุรกิจจริง มีสินค้าและการบริการอย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้โดนโกงนะคะ